สวัสดีครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ขนาด เจ็ด วัตต์นะครับ เป็นหลอดเป็นหลอดแสง Daylight นะครับ แสงสีขาว หลอดไฟดวงนี้นะครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านบนนะครับเนี่ย คอยตรวจจับความเคลื่อนไหว ถ้ามีคนเดินผ่านหรือมี อะไรเดินผ่านที่เคลื่อนไหวผ่านหลอดไฟตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้ แสงติดขึ้นมาสว่างขึ้นมา สามสิบ วิ พอติดมา สามสิบ วิแล้วก็จะดับลง ถ้าไม่มีอะไรมาเคลื่อนไหวนะครับ จะดับไป แต่ถ้ามีสิ่ง มนุษย์เคลื่อนไหวหรือสิ่งมีชีวิตเคลื่อนไหวอยู่ ก็จะสว่างอยู่ตลอดเวลานะครับ หลอดไฟนี้นะครับก็เหมาะกับการใช้งานจะเป็นหลอดไฟตามทางเดิน ทางขึ้นบันได ประตูหน้าบ้านนะฮะไม่ต้องคอยปิดเปิดเมื่อเราเดินผ่าน หรือเดินเข้ามา ตรงใกล้จุดหลอดไฟตรงนี้ก็จะสว่างทันทีครับ เดี๋ยวเราไปดู วิธี การใช้งานแล้วก็การทำงานของหลอด แอล อี ดี ขนาด เจ็ด วัตต์ที่ใช้เซ็นเซอร์ พี ไอ อาร์ นะครับ ครับนี่ครับเป็นการติดตั้ง หลอด แอล อี ดี นะครับ มีเซ็นเซอร์อัตโนมัติ พี ไอ อาร์ นะครับ ก็แค่ เปลี่ยนหลอดเข้าไป เท่านั้นเองก็สามารถใช้ได้เป็นขั้ว เกลียวนะครับ ปกติธรรมดานั่นเอง เดี๋ยวผมจะเดินผ่านหลอดไฟดวงนี้นะครับ แค่เดินเข้าไปก็ไฟก็จะสว่างขึ้นนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ไฟก็สว่างทันทีเมื่อเดินเข้ามานะครับ เราก็เดินผ่านปกตินะครับ จะถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวผ่านในบริเวณนี้นะครับ ก็จะประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ก็จะดับลงนะครับ เป็นไงครับ หลอดไฟอัจฉริยะตรวจจับความเคลื่อนไหว ถ้าสนใจก็ inbox เข้ามาเลยนะครับ ขอบคุณครับ